สิงห์บุรีมีอะไรน่าเที่ยว มาเริ่มที่แรกที่วัดพระนอนจักรศรีวรวิหาร พระพุทธรูปปางไทรองค์ใหญ่ ศูนย์รวมศรัทธาของชาวบ้าน
A starry sky, my baby told me.
และยังมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ที่จะคอยดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มากราบไหว้และเยี่ยมชมได้อยู่ตลอด
My love is strong and gently placed in your heart is shown I can't live without. Every mountain, every sea can never stray a bird in me, no matter the state of space and time. Keep this close and keep this dear, not just today, but every year. You were made to be a focus in my mind.
และก่อนกลับจากวัดก็ต้องแวะตลาดต้องชม ตลาดพื้นถิ่นที่เต็มไปด้วยของกินและสินค้าท้องถิ่นมากมาย ต่อกันที่วัดพิกุลทองพระอารามหลวง วัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสิงห์บุรี ที่เด่นด้วยหลวงพ่อใหญ่ องค์พระพุทธรูปขนาดมหึมา ที่งดงามและศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ค่ายบางระจัน ที่บอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้ของชาวบ้านบางระจันเพื่อปกป้องบ้านเกิด ถ่ายทอดผ่านสิ่งของโบราณและการจัดแสดงที่น่าสนใจ แล้วไปต่อที่วัดโพธิ์เก้าต้น หนึ่งในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่สงบร่มรื่น และเป็นจุดยืนหยัดของวีรชนบางระจัน ปิดท้ายด้วยตลาดย้อนยุค บ้านระจัน ตลาดที่ชวนให้ย้อนเวลาไปสู่วิถีไทยดั้งเดิม มีทั้งอาหารพื้นบ้าน งานหัตถกรรม และบรรยากาศแบบไทยโบราณ และยังมีขนมหีควาย ขนมไทยโบราณที่เป็นจุดเด่น